ถ่ายนักร้องหน่อยนักร้องนักร้องหน่อย
ไม่มีนักร้องมีแต่หางเครื่อง
หางเครื่องหางเครื่อง
มีแต่หางเครื่อง
ทำอะไรบ้างเนี่ยดึกเดินเดินเนี่ย ดูสิหางเครื่องหางเครื่อง
เต้นทีนี้เต้น
Happy Birthday โอ้ยมืดมืดเนี่ยพากันเต้นตัวเล็กๆด้วย <laughs> โอ้ยนะมืดมืดพากันเต้นนะ เอาเอา เอาเดี๋ยว ระวังรถระวังรถโอ้ยเด็กในซอยนี่พากันซนน่าดูเลย เอ้ยตัวเล็กเอ้ย เอ้ยเต้นดูดิ ไอ้ ไอ้หันหน้าทางลุงหน่อยดิโอ้ย
ได้นั่นไงไปวางตรงนั้นน่ะหลังรถ
เด็กหญิงอะไรวะ
ถูกไปวางหลังรถถูกป่ะ
นี่นี่นี่เด็กหญิงอะไรเนี่ยคนเนี้ย
เด็กหญิงจุบุ
ไหนจูบุจูบุตัวไหน
จุบุตัวนี้
อ่าจูบุจูบุนี่เต้นนะ จูบุ
ถูกไปเต้นถูกไปเต้น
อันนี้เด็กหญิงยังเนี่ย
เด็กชายเข้าป่ะ
อ่าข้าวปั้นข้าวปั้นบักข้าวปั้นหน่อย <laughs> อันนี้
เด็กหญิงหอม
อ้าวจูบุหอมอันนี้หอมอันนี้หอม อันนี้เด็กหญิง
เต้นเลย
อ่าฟ้าเหรอ
เด็กหญิงก็ได้รักเชื้อชีพ
อ้าว
ไหนกระโดด